ไหว้ขอพรองค์พ่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บูชาองค์พ่อมาแล้วก็เราก็จะเดินกลับแล้วนะคะ อันนี้คือเดินมาด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเป็น ไหว้ส่วนของ จีน เทพเจ้าไฉจิงเอียะ เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็จะมีแม่น้ำนะคะ ไหว้พระแม่ แมงวี มาตอมตา แมงวีเยอะมากเลย ร้อน ผักตบชวาเยอะมากเลยดูดิ หลบร้อนก่อน เพราะว่าไม่ได้ถือร่มมา แดดร้อนสุดๆเลย ของ นี่เดินมาด้านหลังก็จะประมาณเนี้ย โอ้ได้กลิ่นน้ำมากเลยกลิ่นแรงมากเลย ดูวิวด้านหลังเราจึงค่อยๆเดิน ไล่ๆๆๆไปน้ำต้นไม้ เพราะว่ามันแดดร้อน <laughs> เห็น อันนี้ก็คือด้านหลัง ของน้ำ อันนี้ก็คือ จะเป็นด้าน หน้าองค์พ่อ ดูแม่น้ำดูผักตบชวาดู ลอยเต็มเลยอ่ะ อันนี้คือวิวด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำนี่เขาเลาะ เขาเอาผักตบขึ้นแล้วมันก็เลยลอยลอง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 เนาะ อันนี้แม่น้ำบางปะกง ชมแม่น้ำบางปะกง แล้วเขาจะเลาะเลาะเลาะแล้วมันก็เลยลอยมาตามนี้ อันนี้ก็จะ เป็นด้าน หน้าองค์พ่อ นี่ ด้านหน้าองค์พ่อ แล้วก็จะเดินไปข้างหน้าจะกลับแล้วเพราะว่า มานานแล้วมัวแต่ไป บูชาไปเช่า องค์พ่อ ก็จะมีร้านอาหาร ก็จะมีร้านอาหารให้ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟ จะมีร้านกาแฟด้วย ร้อนมาก อันนี้ก็เราก็จะเป็นทางเดิน เดี๋ยวจะพามาดู ด้านหน้าองค์พ่อ นี่ไง ก็จะเป็นด้านหน้า อันนี้เดินมาให้ชมวิวด้านหน้าองค์พ่อเฉยๆนะ เพราะว่าเราต้องเดินไปนู้นรถ เราจอดอยู่ด้านหลังองค์พ่อ แต่เดินดูองค์พ่อกัน นี่เลย โอ้โห แดดร้อนสุดๆ นี่ สู้แดดมาให้ดูเลยนะเนี่ย ถ่ายองค์พ่อมาให้ดู ขอพรท่านได้นะ องค์พ่อท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ศรัทธา เมื่อใจเฮามีความศรัทธา ปาฏิหาริย์ถึงจะเกิด ถ้าใจบ่ศรัทธากะ บ่มีปาฏิหาริย์ใดๆ เกิดขึ้น นะ มันแดดร้อน แดดร้อนสุดๆรถกอล์ฟมาแล้วอันนี้ที่จอดรถกอล์ฟเขา แดดร้อนสุดๆแต่ว่าอยากกินน้ำ เนี่ยมันก็จะเป็นทางเข้านะทางเข้าแล้วก็ขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหาร เดี๋ยวซื้อน้ำก่อน เราจะกินน้ำหวานน้ำมะพร้าวก่อนนี่ก็จะเป็นตัวองค์พ่อเราขึ้นไปไหว้ข้างบนเราเดินอ้อมไงเดินออกไปทางนู้นแล้วก็มาด้านหลังอันนี้คือรถกอล์ฟ สามารถนั่งรถกอล์ฟไปที่ลานจอดรถได้เลย นี่เป็นองค์พ่อ โอ้แมงวีกันหลายหลายมึงเนี่ย นี่นะ ร้อนสุดๆนี่เขาก็ขึ้นรถกอล์ฟ กัน ก็สามารถขึ้นรถกอล์ฟไปเอารถได้แต่ก่อนมันจอดรถตรงแถวนี้ได้อะนะเดี๋ยวจะไปหาน้ำกินนี่ศูนย์อาหาร เป็นด้านหลัง พระพิฆเนศ แมงวีเยอะมาก แมงวีเยอะมาก เอาพามาชมองค์พ่อนี่เลยแบบวันนี้ฟ้าแดดร้อนมากเลยปะทะแดดพ่อกินอะไรอ่ะ แม่จะกินน้ำมะพร้าวอ่ะพ่อซื้อน้ำมะพร้าวให้หน่อยได้ไหม พ่อไปซื้อน้ำมะพร้าวให้แม่หน่อย แบบ กินกาแฟไปเราท้องเสียนะเนี่ยจะให้ชมอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ศูนย์อาหารแล้วก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็จะเดินขึ้นไปข้างบนแต่ก่อนเราก็จะมาจอดรถตรงแถวนี้เนาะตรงนี้เขาก็แบบว่าให้จอดแล้วให้จอดตรงลานจังซี้ ก็ถือว่าคนเยอะอยู่นะเมื่อเช้ามาแบบว่าบ่ค่อยมีคนแหละแต่ว่าพอสายๆมาคนเริ่มเยอะมันก็ร้อนน่ะ แต่บ่เคยมาตอนแบบตอนเย็นน่ะจะอากาศดีกว่าจั่งซี้นะ ส่วนมากก็มาถึงเช้าประมาณ9 โมง 10 โมงซี้แหละแดดสู้แดดมากเลยนะหน้าแบบไหม้แล้วล่ะหน้าเกรียมแล้วเมื่อกี้เดินมาจากข้างหลัง โอ้น้ำอยากกินน้ำมะพร้าวไปซื้อบอกน้ำมะพร้าว ร้อนมากได้ขนม น้ำมะพร้าวกินเรียบร้อยแล้วซื้อกล้วยไปด้วยอุดหนุนกล้วยไปด้วยพ่อเอาโชว์กล้วยหน่อย <laughs> ซื้อกล้วยไปหวีหนึ่งหวีใหญ่มากเลยนะหวีละ30 บาทอุดหนุนไป เดินไป เดินกลับแล้วค่ะ เดินทางมาลายอันนี้คือทางเข้านะ ทางเข้า โอ๊ยร้อนมาก แดดทำไมมันร้อนอย่างนี้แล้วเราจะเดินถึงที่จอดรถไหมเนี่ยโอ๊ยพ่อใส่หมวกพ่อเดินไปทางนู้นทางนั้น สุดๆเลย อ๋อแดดร้อนมากๆเลยเนี่ย เดินกลับ เนี่ย มาจอดตรงนี้ได้ก็ดีนะเนี่ย ฝั่งเนี้ย ปกติก็จอดอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้ต้องไปจอดอยู่ไกลมาก เดินไกลมาก แดดร้อน รอรถกอล์ฟก็ได้นะ แต่ว่าเราขี้เกียจรอ อันนี้คือด้านข้างที่เมื่อกี้เราขึ้นไปไหว้ตรงนี้ นี่องค์พ่อ ตรงข้างนั้นก็จะเป็นป่าไผ่ อันนี้คือต้นสาระดอกสวยมากเลยนะ ดูความงามของต้นสาระ สวยอะ ลูกสาระ ก็จะมีลูกสาระเยอะๆ มีต้นตาลด้วยนะเมื่อกี้แบบ ต้นตาล ตาลกำลังออกลูกสวยเลย แถวนี้ก็จะด้านนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะ แถบแบบป่าไผ่เลยอะ สิพาไปหาหน่อไม้ <laughs> ป่าไผ่หลายหลายไปหาหน่อไม้กันป่าพุ่น โอ้ย พุ่นน่ะ ป่าไผ่เต็มเลยเนี่ยนะ มีแต่ป่าไผ่เลยน่ะ แต่ก่อนก็คือแบบว่า จอดแถวนี้ได้นะ เขาบ่ให้จอดอะ รถก็บ่ค่อยมีนะ จะให้จอดแบบ ถนนได้นะ โอ้ แต่ก่อนก็จอดตรงนี้ได้ นี่บ่ยอมให้จอดเลย ก็จะเป็นป่าไผ่ อันนี้ก็จะมีปลา บ่อปลา แต่ว่าเขาห้ามให้อาหารนะ เห็นปลาสวยงาม โอ้ยร้อนสู้ไม่ไหว ปลาคาร์ฟ ร้อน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 
นี่มันเป็นกระตุกกระดิกแต่น้องความนะ
เด็ก เด็กน้อยยิ้มให้ เด็กน้อยยิ้มให้ อันนี้ก็เดินมาจากข้างหลัง มาลานจอดรถ ไกลนะเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆนะเนี่ย ไกลมากนะ แต่เดินมานี่ก็ มันก็ลม มันก็มีต้นไม้ มันก็ถือว่าเย็นนะ ลมเย็นดี ค่ะ ถือว่ามีต้นไม้ ลานจอด โอ้ย คือจอดไกลแท้ยามพอ ข่อยเมื่อยแหละ <laughs> ออกกำลังกาย บักอย่างไกลเลย แดดก็ร้อน หมวกข่อยก็บ่เอามา ร่มข่อยก็บ่เอามา ป๊าด บักอย่างไกลเลยเดี๋ยวนี้ แดดก็แดด แต่ว่า มันก็มีต้นไม้ มีร่มให้อยู่ แบบโอเคอยู่จั่งซี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะ มีร่มให้ บ่วะ คือนานฮอดแท้ล่ะคือไกลแท้วะเออพอสายมาคนหลายนะน่ะ รถหลายเลยล่ะนะรถจอดเต็มเลย พอสายมามื้อเช้ามาก็คือจั่ง บ่เยอะขนาดนี้นะ ถึงยังนี่
ที่
ฮอดไป
ก็ทำด้วยไงตอนที่ขอพร
ไกลแท้ คือนานฮอดแท้คือจอดไกลแท้รถนี่แหม อุ๊ย ปะโถ่ ปะทัง นานฮอดแท้ โอ๊ย ไกลแท้เมื่อย